ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาเพจ Facebook ของคุณเดชานฤนาถมานำเสนอครับ เกมการเมืองจะเดินไปตามนี้อย่าไปคิดให้มันมาก อนุทินชาญวีรกูลน่าจะได้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีจากการสนับสนุนของทักษิณและพรรคร่วมรัฐบาล แต่นายอนุทินต้องเสียโควต้ากระทรวงมหาดไทยให้กับพรรคเพื่อไทย เพื่อแลกกับการได้ขึ้นมายืนอยู่ในจุดสูงสุดครั้งหนึ่งของชีวิต กระทรวงมหาดไทยคือของแสลงของนายอนุทิน ที่ใช้งานไม่เป็นแถมผู้ว่าราชการหลายจังหวัดทั่วประเทศไม่มีสายป่านต่อตรงเหมือนพรรคเพื่อไทย จึงเห็นได้ง่ายว่าที่ผ่านมา นายอนุทินใช้ประโยชน์ต่อกระทรวงมหาดไทยไม่ค่อยมีประสิทธิภาพ และไม่โดดเด่น และสร้างประโยชน์ได้น้อยต่อพรรคการเมืองของตนเอง ไม่เหมือนการดูแลกระทรวงคมนาคมที่นายอนุทินดูเหมือนจะได้ประโยชน์ต่อกระทรวงนี้มากกว่า แต่กระทรวงมหาดไทยนั้นกลับมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อพรรคเพื่อไทย ในการปูฐานเสียงของพรรคขึ้นมาใหม่หลังทักษิณพ้นโทษ และสามารถออกมาบัญชาการเกมการเมืองได้แบบเต็มสูบ ทักษิณยังมีอำนาจเหนือกว่าทุกพรรคการเมือง ในการกุมความได้เปรียบทั้งหมดในสภา แม้จะสูญเสียนายเศรษฐาทวีสินอดีตนายกรัฐมนตรีไปก็ตาม จึงเป็นคนเดียวที่เป็นผู้กำหนดเกมที่จะแบ่งปันโควต้ารัฐมนตรีแต่ละกระทรวงให้พรรคไหนไปดูแล ซึ่งย่อมไม่ใช่อำนาจของพรรคภูมิใจไทยแน่นอน แม้ว่านายอนุทินจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีก็ตาม เกมการเมืองเป็นเรื่องของผู้ที่ฉลาดและอดทนเป็นเท่านั้น ที่จะรอดและไปต่อได้ ส่วนผู้ที่เดินเกมการเมืองแบบโบราณและอ่อนด้อยเรื่องการวางตัวทางการเมือง ก็ย่อมต้องจมปลักอยู่ที่เดิมแน่นอนว่าเกมนี้ผู้ที่จะไม่ได้ไปต่อและไม่มีค่าในสายตาของทักษิณก็คือพรรคของคุณหญิงสุดารัตน์กับพรรคเสรีรวมไทย แม้จะมีนโยบายที่ดีแต่หลายครั้งที่ออกมาพูดโจมตีพรรคเพื่อไทย และพูดถึงความอ่อนด้อยในการทำงานของเศรษฐาทวีสินแบบตรงๆย่อมรู้ดีว่าทักษิณไม่นิยมชื่นชอบอยู่แล้ว จึงขอตัดพรรคคุณหญิงสุดารัตน์กับพรรคเสรีรวมไทยออกจากระบบ การปรับเปลี่ยนครม.ของรัฐบาลใหม่ที่กำลังจะมาถึง ต่างกันมากกับพรรคประชาธิปัตย์ ที่เลือกที่จะนิ่งและรอคอยสถานการณ์อยู่เงียบๆและแทบจะไม่มีการออกมาโจมตีการทำงานของรัฐบาลเลย และแน่นอนว่าสายสัมพันธ์ของพรรคประชาธิปัตย์นั้นใกล้ชิดกันมากกับลุงตู่และนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคที่เคยได้ร่วมทำงานกันในครม.ลุงตู่มานาน และต่างกันมากกับพรรคพลังประชารัฐของลุงป้อมและแม้จะเคยเป็นรัฐบาลร่วมกัน แต่ 40 สวที่ยื่นเรื่องถอดถอนนายเศรษฐาให้หลุดจากเก้าอี้นายกรัฐมนตรีก็ล้วนมาจากสายสวสายตรงของลุงป้อมทั้งหมด แถมยังคอยสร้างปัญหาให้ทักษิณมาตลอด โดยเฉพาะต่อเหตุการณ์การย้ายพรรคของลูกชายนายเฉลิมอยู่บำรุงและลุงป้อมแสดงท่าทีชัดเจนที่ตั้งใจเป็นปรปักษ์ต่อทักษิณและมีโอกาสสูงมากที่พรรคของลุงป้อมอาจถูกเขี่ยทิ้งออกจากครม.ไปและไปเป็นฝ่ายค้านแทน ส่วนเกมที่หลายคนมองว่า ทักษิณอาจจะจับมือกับพรรคประชาชนเพื่อจัดตั้งรัฐบาลนั้น ให้เลิกคิดไปได้เลยเพราะหากทักษิณเลือกเส้นทางนี้มีโอกาสสุ่มเสี่ยงมากที่ทหารจะออกมาปฏิวัติรัฐประหารให้พรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชนได้สูญพันธุ์หายไปจากสารบบการเมืองไทยไปพร้อมกัน แนวคิดนี้ไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอน เกมนี้แม้ว่าทักษิณจะมีอำนาจกุมเกมการเมืองได้ทั้งหมดก็จริง แต่ผู้มีอำนาจหมายเลขสองก็ย่อมมีความสำคัญมากที่สุดเช่นกัน นั่นก็คือลุงตู่ผู้ที่ยอมเปิดดีลให้ทักษิณกลับบ้านอย่างปลอดภัยและคอยดูแลทุกอย่างให้ทักษิณ ขอเพียงแค่อย่าออกนอกลู่นอกทางก็พอ และแน่นอนว่าลุงตู่ยังไม่พร้อมที่จะส่งเสริมให้นายพีรพันธ์ขึ้นไปเป็นนายกรัฐมนตรีตอนนี้ เพราะมองดูขุมกำลังของพรรคตนแล้วยังไม่มีความพร้อมอยู่หลายด้าน โดยเฉพาะเรื่องขยายฐานการเมืองของพรรคตัวเอง แต่แน่นอนว่ากระทรวงพลังงานต้องเป็นโควต้าของพรรครวมไทยสร้างชาติเหมือนเดิม และต้องพ่วงด้วยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ด้วยไม่ว่าจะเป็นนายอนุทินหรือจะเป็นแพทองธารหรือจะเป็นชัยเกษม ที่จะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีก็ตาม สองกระทรวงสำคัญนี้ต้องเป็นของพรรครวมไทยสร้างชาติ นายชัยเกษมจะถูกทักษิณดึงมาใช้งานก็ต่อเมื่อดีลกับนายอนุทินไม่ลงตัวเท่านั้นในขณะที่แพทองธารลูกสาวคนสำคัญของทักษิณกระดูกยังไม่ถึงและสุ่มเสี่ยงมาก หากทักษิณจะดันลูกสาวตนเองขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีในเวลานี้ กับสถานการณ์ทางการเมืองยังไม่มีความนิ่งสงบ แต่เชื่อแน่ว่า 100% นายอนุทินจะรับดีลของทักษิณได้ทั้งหมดและขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี และเชื่อว่าโครงการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตจะไม่เกิดขึ้นอีกเพื่อช่วย save พรรคเพื่อไทยเอาไว้ค่อยไปหาทางคุยกับเจ้าสัวจีนกันใหม่ เพราะสถานการณ์ได้เปลี่ยนไปหมดแล้ว แถมเจ้าสัวปลาหมอคางดำก็ตกอยู่ในสภาพกลืนไม่เข้าคายไม่ออกแต่จากการระบาดอย่างหนักของปลาหมอคางดำที่กระจายออกไปทั่วประเทศแล้วในขณะนี้อนุทินขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีจะไม่หักหน้าพรรคเพื่อไทยโดยเด็ดขาดไม่มีการแจกเงินสดดิจิทัลวอลเล็ตเพื่อเอาหน้าคนเดียวแต่จะเลือกแจกเงินสดที่เหมาะสมกับกลุ่มอ่อนไหวทางเศรษฐกิจแทน และเลือกเอาเรื่องกัญชาให้ขึ้นทะเบียนเป็นยารักษาโรคขึ้นมาเป็นวาระสำคัญแทน เพราะเป็นแคมเปญที่สำคัญของนโยบายของพรรคภูมิใจไทย นายภูมิธรรมจะขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแทนโควต้าเดิมของนายอนุทิน ในขณะที่แพทองธารทักษิณจะเลือกให้มาทดลองงานเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์แทนนายภูมิธรรมเพื่อสร้างผลงานในอีก3 ปีเพื่อปูทางเอาไว้ในอนาคต การโหวตให้นายอนุทินขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีจึงไม่ใช่เรื่องยากอะไรเพราะพรรคประชาชนล้วนมีความสัมพันธ์ที่ดีกับทักษิณอยู่แล้วย่อมต้องโหวตให้นายอนุทินผ่านฉลุยอยู่แล้วตามที่ทักษิณต้องการ มันต่างกันมากกับการที่พยายามที่จะคิดผลักดันให้ลุงป้อมกับลุงตู่กลับคืนมามีอำนาจเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งซึ่งไม่มีทางเป็นไปได้เลยที่ดีลแบบนี้ย่อมไม่มีในหัวสมองของทักษิณลุงตู่ก็ย่อมรู้ดีว่าสถานการณ์ในปัจจุบันคืออะไรเพราะจากนี้ไปการเมืองจะเริ่มแน่นอนขึ้นเพราะว่านับจากนี้ไปอีก3 ปีหากพรรคและคนในพรรคของตนเองยังไม่มีการพัฒนาหรือสร้างผลงานให้เข้าตากรรมการประชาชนและยังไม่สามารถขยายฐานของพรรคตนเองออกไปทั่วประเทศได้ เลือกตั้งครั้งหน้าพรรคมีโอกาสสูงมากที่จะหล่นไปอยู่ฝ่ายค้านได้และต้องสูญเสียกระทรวงที่สำคัญไปอีกด้วย นี่จึงเป็นการบ้านที่สำคัญของนายพีรพันธ์ต้องรีบเร่งวางแผนทางการเมืองให้ดีและห้ามชักช้าอืดอาดโดยเด็ดขาด เพราะอีก3 ปีมีโอกาสสูงมากที่การเลือกตั้งครั้งหน้าหน้าตาของรัฐบาลจะออกมาเป็นพรรคเพื่อไทยบวกพรรคประชาชนบวกพรรคภูมิใจไทย ส่วนพรรคประชาธิปัตย์ต้องการหาทางอยู่รอดในเวทีการเมือง เมื่อถึงเวลาถ่ายเลือดใหม่แล้วต้องลดอคติของพวกนักการเมืองที่แก่ชราและหัวโบราณทิ้งลงเสียและควรจะเข้าร่วมเป็นรัฐบาลในตอนนี้เพื่อสร้างผลงานเฮือกสุดท้ายให้กับประชาชนเพื่อรักษาฐานอำนาจเดิมของตนเองให้มั่นคงให้ได้เช่นกัน กาลเวลามันเปลี่ยนไปหมดแล้ว ความมีอคติและความเกลียดชังกันในทางการเมืองนั้นมันล้าสมัยไปหมดแล้ว มันจะเหลือแค่คำว่าพรรคการเมืองไหนที่ทำงานรับใช้ประชาชนได้ดีมากกว่ากัน นี่คือโลกของนักการเมืองในปัจจุบัน ให้ดูลุงป้อมเอาไว้เป็นบทเรียนที่งอแงพรรคของตนไม่ได้ดูแลสายทหาร ก็เกิดอาการนอยและจะทำทุกวิถีทางเพื่อลดทอนอำนาจของรัฐบาลตนเองลง และสุดท้ายก็ต้องนำพาพรรคการเมืองของตนเองไปเป็นฝ่ายค้านที่ไม่ได้อะไรสักอย่าง และเกมนี้นายอนุทินก็ย่อมมองออกว่า คืนกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยังอยู่ในมือของร้อยเอกธรรมนัสมีโอกาสสูงมากที่รัฐบาลของนายอนุทินจะอยู่ไม่ครบเทอม เช่นกันกับลุงตู่หากยังใจอ่อนและยังยึดติดคำว่าพี่น้อง ถ้าใจไม่แข็งพอที่กล้าจะยึดเอากระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาเป็นโควต้าของพรรคตนเองในตอนนี้ อีก 3 ปี แทนที่นายพีรพันธ์จะมีโอกาสสูงมากที่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรี แต่จะกลายมาเป็นพรรคฝ่ายค้านแทน และจะเสียทั้งกระทรวงพลังงานให้กับทักษิณไป เดชา นฤนาถ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลเพมลีตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty